กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ อ่า มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวก็สิพาพี่พาน้องพ่อแม่พี่น้องไป อ่าบ้านแก้ง ปูนเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองจำพรก็คือบ่าวยาวสิเข้าไปอัปเดตเฮือนซานของอ่าแม่จอยหรือป้าจอยเนาะที่บ่าวยาวเคย อ่ามอบเงินให้เพิ่น ไปต่อเติมเฮือนซานเนาะซึ่งก็เป็นอ่าหมู่คู่เพิ่นที่ เคยอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเคยอยู่นำกันแต่ก่อนแต่กี้แหละเนาะที่ให้บ่าวยาวเป็นสะพานบุญให้เพิ่นไปอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเนาะมาว่าตอนนี้เพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเด้อคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาสุขกายสบายใจเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คืออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าเรา เฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะโอเคไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะในตอนนี้ก็ บ่าวยาวก็มาฮอดเฮือนซานแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ๋อ ก็เรากำลังก่อขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังได้ส่ำนี้เนาะ ฝนตกยังเฮ็ดหยังบ่ได้ เนี่ยเนาะพี่น้องกำลังก่อ กำลังอันนี้มันหยังเนาะข้าวแล้วเนาะจะเป็นข้าว อื สิเป็นข้าว สบายดีแม่ โดย อ่ายังไงซำนี้เนาะ
อืม
โดยโดยไอ้แม่ ไม่เอานะ
จีบ่
โดย <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าอ่าบ่ยาวอาจสิบ่ได้ย่างเข้าไปข้างในเนาะเพราะว่า อ่าหาสิก่อได้แต่ช่วงนี้เนาะ
อืมทางนั้นก็ก่อแล้วมาหอนหัน
ทางนั้นก็ก่อแล้วบ่แม่
ก่อแล้ว
อ๋อ
ยังสิก่อก้อนหนึ่งขึ้นไปแล้วก็สิเทคาน
โอ้โดยโดย
อืม
อ๋อนี่ก็ก่อขึ้นใหม่บ่นี่นะ
ก่อขึ้นใหม่ลูก้
โอ อัน ข้าง ข้างพุ่นก็ก่อแล้วเนาะ
ก่อแล้วนะฮะ
อ๋อโดยโดยก่อสามล้านหรือบ่สี่ล้านหรือบ่
ก่อซ้ำนี่แหละก่อซ้ำนี่แหละก็สิ ก็สิมาก่ออีกก้อนหนึ่งแล้วก็เทคานเหล็กแม่ก็ซื้อมาแหละ
โอ้โดยโดยเบิ่งกันขึ้นเบิ่งก่อน
ขึ้นไปโลดลูก
อ๋อก่อแล้วเนาะพี่น้อง อึบทางหลัง แล้วจากล้านเนาะมันก็ อ๋อ สามล้านเนาะ ก่อทางนี้ ทางหลังทางใดก่อ
เด็กก็ซื้อมาแหละหันหันเล็ก
ได้ก็ซื้อมาแล้วบ่
อืมปูสิบสอง้
โอ โดยโดยโดย อ่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะแม่ขึ้นมานั่งพี่นะ
ดูไอ้มันอยู่บนนอนแม่เลย อยู่แบบชดชดชนแฉะเนาะลูกเนาะ
โดย อ่ะพอแล้วไปใช้ซะ
พอไปงัวไปเบิดมือฮักมาหอดนี่มันแม่ก็ลงอาบน้ำ
อ๋อ ไปเบิ่งงัวบ่
อืมปล่อยงัว
โดยโดย
งัวไปเห็นสามมือเลย
งัวบ่เห็นสามมื้อแล้วเอ้า มันบ่กลับมาบ่
มัน งัวเฮาปล่อยมันถึงเซิงเลย
โอ
มันลงไปเลยเลย
้
ลูกชายไปลงเห็น
อ๋อไปยังอะนะ
ร้านฮะ ไปเฮ็ดเบียกซอยเขาเขาสิเฮ็ดบุญ
อืมโดยโดยโดย เจ้าเจ้า
ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วก็
อันนี้ ยังเฮ็ดต่อบ่ได้บ่แม่ฝนตกบ่
มื้ออื่นนี่จะได้เริ่มอีก
เริ่มมื้ออื่นอีกบ่
เริ่มอีกมื้ออื่น
บ่ได้จ้างบ่นี่นะ
บ่เฮ็ดเองเบิด
อ๋อเฮ็ดเอง
จ้างจะเอาเงินใช้ลูกจ้าง
อืมแม่นอยู่
เงินแค่นั้น
โดยโดย
ซื้อดินบล็อกก็ก้อนหนึ่งสองพันแหละ
อ่าเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดไปเนาะแม่
เฮ็ดไป
ค่อยๆเฮ็ดเอาค่อยจับค่อยบายเอาหั้นนะ
เขาสิไปจ้างจะเอามาแต่ใส่ ซื้อได้ก็เซ็นหนึ่งถึงเท่าไรพันแหละ
อืมโดยโดย
มันก็ดินจีอันนั้นหินกับทรายหันล้านสอง
กินกับไส้ละล้านสองเนาะ
ล้านสอง
อ๋อ โดย
เท่านั้นแหละลูกเอ้ย แม่ก็เสร็จไปเบิ้ง แม่สิก่อขึ้นแล้วก็ก่อขึ้นไปแล้วก็สิเทคานก็สิตั้งมงกบ
โดยก็เฮ็ดได้ส่ำอันที่มีเงินน่ะเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดซ้ำมีเงินลูกเอ้ยคัน
อ่าได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นน่ะเนาะ
บ่มีก็ถือว่าหยุดอะไรไปซ้ำนี่ก็สาธุลูกเอ้ยสาธุยอมมือ
โดย <laughs> โดยโดย
มีผู้ก่อขึ้นมาให้สำเนียแม่เอาพามาขังอยู่ก็พอได้อยู่
โดยโดย
สำนี่แหละ ใครก็แม่อยู่ตะกี้
โดย
แต่ก็ ก็มาสำเนียเสเมืองในแม่ก็สิมั่งตูดตัวนี้ออกนะพื้นนั้นแม่ก็สิเห็นหันอยู่ลูกเอ้ย
อื ม
นั่นแหละ
โดยโดยแล้วแต่เนาะแล้วแต่แม่อ่ะ
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไปนะ
โหผู้มีกว่าเฮาก็ยังมีนะแม่คิดแนวนี้
โดย ไล่อยู่บ่เฮ็ดหอน
แถวนี้บ่เคยมีหอยเห็ดเลยลูก
อ้าวบ่มีเฮ็ดบ่แถวพี่น่ะอ๋อ
อืมแถวนี้บ่เคยมีเห็ด
บ้านเมืองเพิ่นคือว่าได้เฮ็ดจนไปขาย
อืมกันแถวนี้มันมีแต่น้ำมันจะเอาเห็ดในไสลูกเอ้ย
น้ำออกมามันบ่พอมีสิมีปลวกมีหยัง
อืมมันบ่มีกกสาดกกกุงมันบ่มีเห็ดเลยลูก
อ๋อ โอ้
แถวนี้ฮะ
มันแล้วแต่ต้นไม้อีกแม่นบ่
คันป้าแล้วพอได้
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
อืม คันป้าแล้วพอได้ลูกเอ้ย จนละหาไปคอนบ่ได้ปูปลานานามันบ่อึด
โดย
ไปกินอยู่
โดยโดย
สบายแต่ว่าได้หากินเองเพราะว่าบ่ได้ซื้อของไผ แต่กินปลาเฮาก็ไปหาเท่านั้นแหละ
เจ้า โดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะมื้อนี้น่ะ
ยังแม่เฮาก็มาหอดนี่เฮาก็นึ่งข้าวแลง
อ๋อ
แม่ก็เบิ่งเจ้าอยู่คืนนี่ค่ะ
โดย <laughs> โดยเบิ่งอยู่บ่
แม่เบิ่งเจ้าอยู่คืนนี่
เอ อ
เฮาเบิ่งสภาพแต่ละคนก็โอ้ยเนาะลูก
โดยแม่นแม่น
เพิ่นแห้งกลัวแม่ก็มีหั่นนะลูก
โดยแม่นแม่นแม่น
อืม
มีคือกันเนาะ
แม่นละว่าแม่เว้านี่
โดย
แม่ก็เบิ่งเจ้าอยู่คืนนี่ค่ะ
หลานน้อยเรา
ท่านหน่อยก็อยู่แบบนี้แล้วทำนี่แล้วก็ พออยู่ไปแล้วก็อยู่ไปเนาะลูก
โดย
อันนี้เขาแม่สิเตรียมไว้
อันนี้บ่ข้าวนะ
เออเขาตัวนี้หันแม่เอาขึ้นดาวเลยแล้วก็แม่สิเตรียมไว้ไปซื้อบงกบแน่
เอาแม่สิขายข้าวนำบ่ อ๋อ
แม่นพอได้ซอยกัน
บัดข้าวกินเด้อซะ
เขากินแม่เอาขึ้นแล้วถึงอืม
อ๋ออันนี้ที่แม่สิขายเนาะ
เออเบื้องนั้นหันไปให้ค่าหน้า
โอ้ยังบ่ได้ให้บ่
อืมเขา ยังเขายังบ่มาเอาเขาอยู่สวรรค์
โอ้โดยโดยโดย
เท่านั้นแหละลูก
เพราะว่าเราก็สิขายข้าวพี่น้อง สิขายข้าวอันนี้สิใส่ข้าวหน้าแล้วก็
เออเศร้าหาสอบ
สิขายอ่าข้าว เพื่อซื้อมังกบอีกเนาะ
อืมหกสอบแม่สิขายหา
โอ้
ยันว่าเพิ่นบ่ทุกบ่ทันแล้วก็สิ เฮาสิถ้าแต่เพิ่นหลายมันก็บ่ได้เออซอยเพิ่นนำ
ซอยเพิ่นนำเนาะ อันใดที่
อืม
พอบายหาได้อ่ะระวังไฟช็อตนะ
เอาเลย พอหาได้แล้วก็หาไปดึงไปเอาหั่นได้ลูกเอ้ยสิถ้าสิแบมือถาแต่เพิ่นมาให้มันก็บ่ได้
โดยแม่นเจ้าแม่นแม่นแม่น
อืม บ่ได้แม่ก็จังอายเพิ่นไดแม่หั่นแม่นละว่าเพิ่นซอยซำนี้สาธุยกมือเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
<sighs> โดย สาธุเนาะ โดยโดย
อืมไผสิมาเอาเงินซอยเจ้าหาหกล้านบ่มีดอก แต่ในบ้านไปขอร้องมันก็พันหนึ่งสิได้บ่ได้ได้ลูกเอ้ย
โดย โดยโดยน้องนานั่งกันดีดู
นางอีดีลูกหลานจะไปอยู่ติงกับมือเสียแล้วมันสิไกล นั่นนี่คนบ่ได้การศึกษาเป็นแนวนี้ได้ลูกเอ้ย
อ่ะ ทางคำเฮียนบ่ได้เข้าบ่
บ่ บ่ได้เข้า
อืม คนนี้ก็บ่ได้เข้าบ่นี่
อันนี้เข้าปสองบ่
โดย
เข้าอันนี้ เฮาก็หกสอบเฮาสิขายโลสี่พันน่ะสิไปซื้อบงกบ
โดยโดยเฮ็ดกับพ่อบ่นี่แม่อัน
เฮ็ดก็พอ
อันที่ก่อขึ้นมานี่
ลูกไผ่แน่
อ๋อ
ลูกด้านซ้ายแม่ก็เป็นผู้โจมบักนั้นเป็นผู้สมปูน
โอ
พ่อเป็นผู้ก่อ้
โดยโดยโดย
แม่เฮ็ดหันคันได้ฝนบ่ตกแม่โอ้ยบ่แล้วบอกหัน
โดย
คันสิถาแต่เพิ่นหลายเพิ่นก็บ่ได้ลูกเอ้ยจักหน่อยปัจจุบัน คือประคองถาแต่แนวเดียวแถวก็บ่ว่า
โดยโดย
แม่บ่เป็นคนแบบนั้น
ช่วยกันไปเนาะ
ช่วยกันไป
โดย อันน้องหลายจะพามาเล่นเกมอยู่นี่เด้อ
อืมอืม
เฮ็ดหอแบบบ่ออกเนาะอยู่พี่เนาะอ๋อ
บ่บ่มีเฮ็ดได้ลูกทางนี้บ่มีเฮ็ด
สร้างว่า ก็มื้อนี้เราก็เข้ามาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งแม่ว่าเราไปฮอดไสแล้วเนาะ
แม่น แม่น
มาฮอดอ่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว
ดีแล้ว อืม
ก็คืออีกอ่าเที่ยวหน้าก็คือสิมาเบิ่งอีกเบิ่งไปเรื่อยๆนะแม่เราก็สิเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆนั่นแหละ
แม่น
เข้ามาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเรื่อยๆเนาะว่า
อืม อืม
ฮอดขั้นตอนใดแล้วฮอดไสแล้วเนาะ
ลูกดังขนาดเนาะลูกเนาะแม่เบิ่ง
<laughs>
ตามแม่นับเบิ่งป้าโธ่คือ ไปทั่วเทียบเนาะลูกเก่งสมควร
โดย <laughs> ก็บ่เก่งปานใดแม่
เก่งสมควร
โดยโดย เฮ็ดไปนี่แหละเราก็
เก่งสมควรลูกเอ้ยเจ้าหันมีพิซาน่ากินแหละสำนี่ค่ะคันเฮาทำดีความดีแล้วก็ดีเนาะลูกเนาะ
โดย
แม่คือกันแหละ เป็นยังมีแต่เห็นยังอยากได้หลายก็บ่ก็บ่ดีปานใดดอก
โดยโดยโดย
สำใดสำหนึ่งนี่แหละ
เอาพออยู่พอกินพอบ่
อืม อืมสำนี้ก็หากินได้อยู่ดอกลูกเอ้ย
โดย โดย
สาธุย่อมือลูกเลยมาหอนมาถึงแม่ยังดีอยู่ลูกเอ้ย
โดยโดย โดย
บุญก็สิคำลูกคำเต้าอยู่ดอก
เจ้า
ฉันได้รู้ว่ามาซอยแม่สำนีตายแล้วแม่นี่บ่มีวันอยู่เลยลูกเอ้ย
<laughs> โดย โดย โดย
สำนี้ก็ยังดีอยู่ใครกว่าคนผู้อันนั้นก็ยังใคร
อ่า
แม่ก็ยังได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาน้ำแน่นะก็พ่อบ่ได้สิขอไผ
อ๋อ โดยแม่
บ่อย่างก็แม่ยืมเอาเล็กๆน้อยๆก็พอได้ฮอดแล้วก็ยา นี่แหละลูกเอ้ย
โดยโดย
แม่ฮะ
ก็สู้ๆนะแม่เนาะ
อืม
จั่งใด
มีกำลังใจย้อนลูกเนาะ
<laughs> เอามีกำลังใจขึ้นได้บ่บัดนี้นะ
อืมเพราะว่าแม่ได้เห็นลูกไปบ่อนหันบ่อนนี่โอ้ย
อ๋อ
แม่กับ แม่เห็นแม่ก็สงสารเลยนะ
เจ้าเจ้าของบัดแต่เจ้าของก็บ่มีคือกันเนาะ
แม่นี่แม่ผู้ถูก แต่ของก็บ่มีคือกันแต่ผู้กลัวหันน่ะนะลูกเอ้ย
<laughs> เอ อผู้ทุกข์กว่าแม่ก็ยังมีหลายเนาะสิว่าง่ายๆก็
แม่นแม่นลูกเอ้ยอืม
โดยโดยโดย
ดีเลยลูกเอ้ยเฮ็ดแนวนี้หันซอยเหลือคนทุกข์คนยากลูกเอ้ย
โดย
จะได้ก็ให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเอ้ยมีความสุขความเจริญ
โดยสาธุแม่โดยโดย โดย
เจ้าเรามาซอยก็ได้
โดยโดย
แม่ก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็ได้ ผู้ซอยแม่ก็คือกันให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองสา
<laughs> บ่เป็นหยัง โดย
ธุ
โดยโดย ก็
แม่ก็บ่จักมีความเว้าความว่าหยังเบิดคนบ้านนอกบ้านนาเนาะ
โดยแม่
จักสิเว้าหยังเว้าความอ่อนความบานแม่ก็บ่เป็น
โดยแม่นแม่น เว้าส่ำเว้าไร่เนาะ
เว้าซ้ำเว้าได้
โดย
ตอนตะกี้ก็แม่ให้ง่ายกว่านี้ อันนี้หันแม่สบายใจมาแน่เลยแม่หัน
อื
แม่ก็ยังบ่มีความอยากหายอยากห้องปานใดว่าดีใจก็บ่แม่นน่ะนะ
ม โดย
อืมแม่ดีใจมาแล้วแม่หันมีแห้งแล้ว
แต่ก่อนนั้นหนักกว่านี้อีกเนาะ
นักกูนี่แต่ก่อนนะนะอาศัยลูกก็พอจะสำนั่นแหละลูกเอ้ยแม่บ่อยากหลาย
โดย อืม โดยโดย
ก็บ่ได้สู้จะโทรมาหาแม่ใดแม่ก็บ่แม่นสิว่าสิว่าเออ เห็นเพิ่นได้โทรไปหาเห็นเพิ่นได้โทรหาบ่แม่บ่เป็นคนแบบนั้น
อื ม
แม่บ่เคยอืม
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาดิ้นนำแม่บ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 ่เนาะ
แม่โทรโทรไปจังได๋ก็ย้านเพิ่นเสียหน้าเสียตาเฮาก็บ่นั่นแหละเห็นว่าเพิ่น
โดยคือจั่งโทรไปขอบ่
เห็นว่าเฮา เพิ่นซอยเฮาเท่าใดเพิ่นสิโทรไปขอเพิ่นเฮาบ่เฮ็ด
โดยโดยโดย
แล้วแต่เพิ่นสิซอยเจ้าอัปเดตไปให้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่น ส่ำนั้นส่ำนี้เออส่ำนี้คือสิพอเพิ่นก็รู้จักอยู่เรื่อง
โดยแม่นแม่น
หันเรื่องนี้ค่ะ
แม่นแม่
ก็อย่าเพิ่นเรื่องของเพิ่น
โดยโดย ฮะโอเคเนาะซะแม่เนาะ
อืม
เราก็เข้ามาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งอ่าคืบหน้าต่อไปแหล้วเนาะก็มื้อหน้ามื้อหลังเราสิได้เข้ามาใหม่อีกคือเก่าล่ะแม่
อืม อ่า
แต่มื้อนี้น่ะเราสิได้ขอตัวกลับเมือก่อนแล้วบัดนี้
อ่าขอบมุกขอบใจลูกหลายๆเด้อลูกเด้อเจ้าเจริญรุ่งเรืองเด้อ
<laughs> โดย ขอบคุณขอบใจแม่คือกันเนาะ โดยสาธุสาธุอ่าอยู่ดีมีแรงเนาะเจ้าคือกัน
รุ่งเรืองเหลืองเหลือมั่งมีดีได้เด้อลูกเด้อ
อยู่ดีมีแรงคือกันเด้อสาธุโดยโดยโดย
อืมให้บุญขับบุญสู้เจ้าเจ้าก็ได้อ่า
อ่ากลับก่อนเด้อแม่เด้อ
สร้างไปตลอดเลยลูกเด้อสาธุอยู่ดีไม่แห้ง
โดยกลับก่อนแล้วบ๊ายบายโดยโดย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย โดย โอเคพี่น้องอ่าบ่าวยาวก็ เข้ามาอัปเดตเรือนชานเลาให้อัน ผู้ใหญ่ หรือว่าหมู่คู่ของป้าจอยเองอะเนาะที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละที่เพิ่นได้ช่วยเหลือครอบครัวของ อ่าแม่จอยหรือว่าป้าจอยเนาะก็เป็นหมู่คู่เพิ่นที่เพิ่นเคยรู้จักกันมาแต่หลายฟ้าหลายปีแต่ก่อนแต่กี้ที่เคยอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันแต่ก่อนแต่กี้พู้นน่ะเนาะ เพิ่นก็ยังอ่าคิดเห็น ก็เลยอ่าส่งเงินมาให้บ่าวยาวต่อเติมเรือนชาน ของแม่จอยเนาะ นะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่น หลายๆเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้เพิ่นร่ำรวยสุขกายสบายใจขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขกายตลอดอ่าสุขกายสบายใจตลอดชีวิตเด้อก็เพิ่นให้มาเท่าไหร่กลับไปหาเพิ่นสิบเท่าพันเท่าเลยสาธุสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี กันเบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่ส่งกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดตลอดมา ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยกันเบิดกุศลทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากลับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลทุกคนสบายดี